ข้าวทิพย์กับโหน่งโปรตีนหลักคุณมีกุ้งแม่น้ำคุณเลือกแย่งกุ้งแม่น้ำ
ใช่ครับ
ก็รักกันดีแหละเขาอาจจะรักเราแค่ตอนนั้น
สัจจะไม่มีในหมู่โจรนะแค่นั้นเองง่ายๆจบปะ อีหอมกูก็ปอกไม่เสร็จสักทีเอื้อเฟื้อแก่เด็กสตรีคนชราโนไม่มีสำหรับโหน่งฟาดหมดตอนนี้
ก็เขาเป็นคนได้ไงเขาเป็นคนเล่นเกมเล่นไป
เตือนไว้ก่อนนะครับ บททดสอบในรอบต่อไปโหดและหินมากๆ ดังนั้นคุณต้องเป็นผู้ชนะเท่านั้น
ได้ยินครับเชฟว้าแต่แล้วอีนี่งานนี้ฉันต้องชนะเพราะว่าฉันจะให้น้องอ่ะเขาไปลองเล่นสนุกบ้างฉันอยากให้น้องได้รับอรรถรส
ที่อยากทำไม่ทันแน่เลยวะ
โอ้ my god ยาวมาก
โอ้ฝาปิดมันไปไหนวะ
คู่ต่อไปนะคะข้าวทิพย์กับโหน่งค่ะ
โอ้โหมองจานตัวเองคือ perfect สำหรับเรานะ
เรามั่นใจในความคิดสร้างสรรค์ของเราสู้ได้แน่นอนค่ะ
โหน่งมีสิทธิ์เลือกวัตถุดิบคุณก็เลยเลือกกุ้งแม่น้ำงั้นอธิบายก่อนเลยครับ
เมนูของผมก็คือหมี่กรอบรวมญาตินะครับหรือว่าหมี่กรอบโต๊ะจีนนะครับในหมี่กรอบอันนี้เป็นเส้นของเวียดนามครับอันนี้ผมเอามาใช้แทนเส้นหมี่มันมีกุ้งก้ามกรามสองตัวผมก็เลยเอาตัวหนึ่งมามาผัดพร้อมกับมันของมันแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือผมเอามาย่าง
จานนี้นะคะตั้งชื่อว่าความฝันค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หนูอยากจะทำทุกอย่างในรายการนี้ตัว carb จะเป็นปานาปุรีค่ะแล้วก็มูสอะโวคาโดซาลซ่าแล้วก็เป็นชูชีปลาแซลมอนค่ะแล้วจะเฟียอาจารย์อะค่ะ
ก็คือจะทำสามสัญชาติอินเดียเม็กซิกันแล้วก็ตัวไทย
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นมาลองชิมดู
พอมาดูของข้าวทิพย์เนี่ยเฮ้ยหลายอย่างจริงมองจานตัวเองแล้วคือเหมือนนางพญากุ้งอ่ะ ใหญ่ไหม
ถึงรสมือเราสู้ไม่ได้แต่ว่าองค์ประกอบทุกอย่างเราสู้ได้ค่ะ
สำหรับสองจานนี้นะคะ ดิฉันเลือกจานของโหน่งค่ะ
มั่นใจว่างานนี้ฟาดน้องแน่
สองจานนี้นะครับเชฟขอเลือก ข้าวทิพย์ครับ
พอหนึ่งเท่าแล้วใจชื้นสิคะ
ผมขอเลือก ข้าวทิพย์ครับ จานนี้ชนะเพราะว่าความคิดสร้างสรรค์เลยครับ คุณเอาสามสัญชาติมาผสมผสานกันได้อย่างลงตัว มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็แสดงความเสียใจกับโหน่งเลยครับเชิญรับผ้ากันเปื้อนครับ
โอ้โห คือดูหน้าสิต้องไฟอีกแล้วเหรอ ข้อดีเลยฉันเจนเวทีสุดฤทธิ์มีอะไรอีโหน่งแข่งหมดทุกรอบ
Haley Konya, H group.